สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศ สองห้าสี่หนึ่งนะครับผม มีชื่อรุ่นว่ารุ่นคชสารหมื่นปีนะครับผมพระรุ่นนี้ เป็นรุ่นนะครับพิเศษของทางวัดนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามวลสารดีพิธีใหญ่ น่าแขวนมากๆอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผม องค์นี้มีกล่องเดิมด้วยนะครับ กล่องนี้ก็จะเป็นผ้าไหมอย่างดีนะครับผมข้างในบุด้วยสักหลาด สีม่วงนะครับผม ปึ๊บนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นคชสารหมื่นปี วงเล็บศิลปาชีพ ยี่สิบหกธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง พระรุ่นนี้ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับมีชื่อรุ่นว่าคชสารหมื่นปี ด้านในก็เหมือนกันนะครับผม สมเด็จ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นคชสารหมื่นปีวงเล็บศิลปาชีพ ยี่สิบหกธันวาคมพศสองห้าสี่หนึ่ง พระรุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับสี่พิมพ์ จะมีร้อยองค์นะครับมีเตารีดพิมพ์ใหญ่ เตารีดพิมพ์พระรอดแล้วก็เตารีดพิมพ์พระรอดจิ๋วนะครับผมมีสี่พิมพ์นะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นคชสารหมื่นปี นี่นะครับ คชสารนี่ก็แปลว่าช้างนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ พระรุ่นนี้ สร้างมาจากงาช้างแมมมอสนะครับผม ผมก็มีเลี่ยมทองโชว์ไว้หนึ่งองค์นะครับองค์นี้ที่เลี่ยมทองแล้วเนี่ย สี่หมื่นสามพัน นะครับ นี่ก็จะเป็นช่างคนเดียวกันนะครับที่แกะ พระนะครับผม ช่างก็จะมีหลายศิลป์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับวางพระไว้ก่อนนะครับผม พระเนี่ยนะครับ <coughs> องค์นี้ไม่มีการ์ดนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเอาการ์ดองค์อื่นนะครับ มา แสดงนะครับผม มาให้ดูนะครับเพื่อประกอบว่าพระเนี่ยพิธีพุทธาภิเษกดีแล้วก็ที่มาที่ไปอะไรยังไงนะครับ พระองค์นี้มีแต่กล่องนะครับไม่มีการ์ดแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นการ์ดขององค์อื่นนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดรุ่น คชสารหมื่นปีวงเล็บศิลปาชีพ รุ่นแรกคชสารหมื่นปีวัดช้างให้ องค์นี้ไม่มีการ์ดนะครับย้ำอีกทีหนึ่งแต่ว่าผมต้องนำข้อมูลมานำเสนอนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับในการรีวิว สมเด็จหลวงพ่อทวดรุ่นคชสารหมื่นปีวงเล็บศิลปาชีพ ทำด้วยงาช้างแมมมอธซึ่งมีอายุไม่น้อยฝ่าหมื่นปี ค้นพบในไซบีเรีย ประเทศรัสเซีย แกะสลักด้วยมือทุกองค์ พิธีมหาพุทธาภิเษกวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง ณ อุโบสถวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี โดยพระเกจิอาจารย์ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า รูป พระครูธรรมกิจโกศล พระอาจารย์นอง ประธานจุดเทียนชัย นายวิสุทธิ์สิงห์ขจรวรกุล อดีต รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ประธานจัดสร้าง ดอกเตอร์อำนวยยศสุข ประธานคณะกรรมาธิการการคลัง ประธานที่ปรึกษา รุ่นนี้จะมีความชัดเจนสูงนะครับ ว่านะครับทำด้วยงาช้างแมมมอธได้จากไซบีเรียนะครับผม ประเทศรัสเซีย แล้วก็แกะสลัก ด้วยมือทุกองค์นะครับ โดยช่างศิลปาชีพที่จังหวัดปัตตานีนะครับ ที่ได้งาช้างแมมมอธมานะครับผม ก็นะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ พระราชินีของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเสด็จเยือนประเทศรัสเซียนะครับ แล้วก็รัสเซียนะครับได้มอบงาช้างแมมมอธนะครับให้เป็นของขวัญนะครับผมหรือบรรณาการนะครับแก่พระราชินีแล้วนะครับในช่วงปีนั้นนะครับ สมเด็จพระราชินีนะครับ เขาเรียกว่าได้สร้างศูนย์ศิลปาชีพหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ภาคกลางศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับที่ภาคใต้นะครับที่จังหวัดปัตตานีนะครับ ก็มีศูนย์ศิลปาชีพที่นั่นนะครับผม ท่านนะครับก็เลยนะครับ ให้นะครับ ได้มอบนะครับงาช้าง ให้แก่ศูนย์ศิลปาชีพนะครับเพื่อให้ช่างเนี่ย นะครับได้แกะนะครับผมเป็นช่างฝีมือนะครับแกะสลักด้วยมือทุกองค์เพื่อที่จะสร้างงานนะครับสร้างอาชีพนะครับถือว่าเจตนาในการสร้างเนี่ย ดีเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็นะครับนำมาปลุกเสกที่วัดช้างให้อาจารย์นองเจ้าพิธีนะครับเกจิเนี่ย นะครับร่วมปลุกเสกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าลูก ตามเอกสารนะครับ ก็ที่พูดนะครับก็คือที่มาที่ไปเอ่อที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมนะครับเป็นงาช้างจริงๆเหรอแล้วเป็นงาช้างแมมมอสเนี่ยได้มาอย่างไรนะครับที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ แกะสลักนะครับด้วยช่างศิลปาชีพ พิธีปลุกเสกใหญ่มากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าลูก แต่นะครับองค์นี้ไม่มีการ์ดแบบนี้นะครับผม องค์นี้นะครับจะมี กล่องเท่านั้นนะครับผม คราวนี้เรามาดูที่องค์พระนะครับแบบที่ผมบอกนะครับว่ามีทั้งหมด สี่พิมพ์พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ที่นิยมที่สุดนะครับเพราะว่า ใช้งาช้างเนี่ยชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็แกะเป็น รอยองค์นะครับผม แกะเป็นพระรอยองค์นะครับ ตัวผมเองนี่ก็ค่อนข้างที่จะชอบพระรุ่นนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ องค์นี้ผมถ่ายรูปสตูแล้วด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดเนี่ย อยากจะชมรูปชัดๆผมมีนะครับแล้วศิลป์นี้นะครับจะเป็นศิลป์ที่สวยที่สุดนะครับผม เป็นศิลป์ที่สวยที่สุดผมจะเทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ ให้ดูนะครับผม นี่คือขนาดขององค์พระจะประมาณ นี้นะครับผม ก็กำลังแขวนเลยนะครับเพราะว่า นี่ ผมได้นำไปเลี่ยมทองมาให้ชมแล้วนะครับหนึ่งองค์ เลี่ยมทองเนี่ยจะสวยมากน่าแขวนมากนะครับ ท่านใดชอบงานะครับแล้วก็ศิลป์เนี้ยผมในในสายตาผมนะครับผมมองว่าศิลป์นี้เป็นสวยที่ศิลป์ที่สวยที่สุดนะครับเขาจะมีศิลป์หน้าแก่ ศิลป์หูก้างนะครับแล้วก็จะมีศิลป์หน้ายิ้ม อันนี้นะครับผม ศิลป์นี้นะครับนี่ดูที่หน้าตา หลวงปู่จะมีความ เมตตามากนะครับศิลป์นี้ แล้วขาวแบบนี้นะครับจะเป็นงา ชั้นในนะครับผมเป็นงาชั้นใน แกะสลักออกมานะครับนี่สวยปิ๊ง หน้าหลวงปู่ทวดนี่ยิ้มนะครับ เขาเรียกว่างานเนี่ยมีการเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับ เส้นจีวร สังคติประคตสวยปิ๊งนะครับ หัวเข่านิ้วเท้านิ้วมือนะครับ ฝั่งนี้นี่นะครับแกะได้สวยจริงๆนะครับผมเป็นงาช้างแมมมอสนะครับ นี่แกะยันแบบปลายศอก กล้ามเนื้อนะครับปลายคางใบหูเส้นหน้าผาก จมูกปาก ช่างคนนี้เก่งมากนะครับผม นี่คืองานแกะมือนะครับไม่มีองค์ไหนซ้ำกันนะครับผม เพราะว่าเป็นงานศิลป์นะครับงานแฮนด์เมด เป็นไงครับด้านข้างมิติสุดยอดนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังเรามาดูนี่ จีวร ประคต สังคตินะครับแขน เนี่ยตรงนี้เนี่ยยังแกะเป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่เลยนะครับ ช่างคนนี้ไม่ธรรมดานะครับผมแกะ ไม่รู้ว่าเรียนอนาโตมีมาหรือเปล่านะครับคนนี้เก่งจริงนะครับแกะ ด้านบนนะครับไม่มีปัญหานะครับ พระทำได้สวยจริงนะครับ ด้านข้าง ฝั่งนี้นะครับ นี่ริ้วจีวรสวยงามนะครับ มีตรงเพียงใบหูตรงนี้นิดเดียวนะครับ ที่เขาแกะน่าจะทำบางไปนะครับผม ปึ๊ดเลยตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับผมอันนี้ชี้แจงให้ทราบเลยนะครับ ผมซูมให้เห็นชัดนะครับ ใบหูนิดเดียวจริงๆนะครับแต่ว่าเป็นงานแกะมือนะครับผมทำบางนะครับ แต่โดยรวมแล้วผมยังให้ให้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสวยอยู่นะครับเนี่ย เพราะว่าถ้ามองจากทางด้านหน้าเนี่ยก็แทบจะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ผมยังให้พระองค์นี้อยู่ในเกณฑ์สวยอยู่นะครับ หน้าตาหลวงปู่นะครับ ยิ้มเมตตาเลยนะครับ งาช้างแมมมอสแท้ๆนะครับผม มีในสารระบบวัดช้างให้อย่างแน่นอนชัดเจนนะครับ ด้านหน้านะครับ หลวงพ่อทวด ข้างๆเป็นบัวนะครับ ด้านหลัง วัดช้างให้ แล้วก็ตรงนี้เป็นบัว ตรงนี้นะครับทำด้วยทองคำนะครับผม ทำด้วยทองคำนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบ คือพระเนี่ยต้องเข้าใจนะครับ ที่บอกว่าทองคำเนี่ยไม่ใช่ว่าทองคำที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์แบบว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับไม่ถึงนะครับผมคือรุ่นนี้เขาทำมาประมาณนี้นะครับก็คือประมาณเอาไปยิงแล้วเนี่ยนะครับจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ บางองค์เนี่ยเขาเรียกว่ามีคราบออกไซด์ติดอยู่เยอะ ไม่ได้สวยเงาไม่ได้อยู่ในกล่องเก็บไม่ดีเนี่ยเอาไปยิงเปอร์เซ็นต์เนี่ย บางทีก็จะประมาณหกสิบฝ่าๆเกือบเกือบเจ็ดสิบนะครับแต่เขาก็ยังเรียกว่าเป็นทองคำนะครับเขาเรียกว่าทองเคนั่นเองนะครับผม ไม่ใช่ทองบริสุทธิ์นะครับ แต่ก็คือทองคำนะครับ เพราะว่านิ่มเนี่ยถ้านิ่มเนี่ยเอามาปั๊มอะไรแบบทำฐานแบบนี้มันทำไม่ได้นะครับ มันอยู่แค่ที่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับไม่ใช่พาว่าหล่อเป็นเนื้อทองนะครับอันนี้เขาปั๊มนะครับทำมาเป็นฐานบัวแล้วก็มีตัวอักษรนะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะประมาณหกสิบฝ่าถึงเจ็ดสิบฝ่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้เราได้มวลสารที่ดีมากนะครับก็คืองาช้าง ทองคำนะครับ ด้านล่างนะครับนี่เราจะเห็นว่าฟาร์มเป็นงาช้างชัดเจนนะครับ ไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่เรซินหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้คืองาช้างจริงๆ นี่ ตรงนี้เนี่ยบางองค์เนี่ยเราจะเห็นรอยเปอะกาวนะครับ แล้วเมื่อส่องไปเนี่ยเราจะเห็นว่า พระเนี่ยเขาแกะเสร็จนะครับเขาจะ ทำการเจาะรู แล้วนะครับที่เห็นเป็นน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยคือนะครับด้านในภายในเนี่ยเขานะครับได้ทำการนะครับบรรจุ ผงว่านเก่ารุ่นแรกหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับลงไปนะครับผมผงเก้าเจ็ดแท้ๆนะครับบรรจุเข้าไปด้านใน แล้วก็ปิดทับด้วยโค้ดช้างทองนี้นะครับ แล้วก็มีการต่อโค้ดนะเล็กๆตรงนี้ บางองค์เนี่ยผมเคยเจอนะครับไปเช่าพระทีละห้าองค์ มีหลุดมาองค์หนึ่งนะครับไม่ต่อโค้ดแต่เป็นพระแท้นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าสมบูรณ์กับสมบูรณ์ที่สุดนะครับก็คืออาจจะอุดโค้ดนะครับทุกอย่างแท้หมดแต่ว่าไม่ต่อโค้ดนะก็มีนะครับผมอันนี้พูดไว้นะครับเพื่อว่าเป็นประโยชน์นะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆมีแล้วทำไมไม่เหมือนผมที่รีวิวเอาไปส่องดูแล้ว เราไม่เห็นโค้ดมันจะแท้หรือเปล่าแท้นะครับมีนะครับแบบไม่ต่อโค้ดมี ก็คือนะครับองค์นี้เนี่ยเราได้แบบ มวลสารดีจริงนะครับก็คืองาช้าง ผงว่านปีเก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ ทองคำนะครับซึ่งทำมาเป็นโค้ดแล้วก็ฐานบัว ถ้าเลี่ยมเนี่ยก็จะสวยนะครับ เช่าแล้วนะครับอยากจะไปเลี่ยมเองก็ได้นะครับหรือฝากผมเลี่ยมเงินเลี่ยมทอง ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพียงท่านนะครับ ถ้าเขาเรียกว่าถ้าเป็นเลี่ยมเงินเนี่ยโอนค่าพระมาเดี๋ยวผมไปเลี่ยมเงินเสร็จค่อยคิดตังกันแต่ถ้าเป็นทองนะครับต้องโอนมาส่วนหนึ่งเลยนะครับผม ถ้าเป็นเลี่ยมทองต้องพระ แล้วก็ ค่าเลี่ยมเนี่ยก็คือ เดี๋ยวมาคุยกันนะครับเพราะว่าไปเลี่ยมทองเนี่ยก็คือใช้งบประมาณ เยอะพอสมควรเลยนะครับ เกือบเกือบสองหมื่นนะครับที่ผมไปเลี่ยมร้านที่ผมเลี่ยมนะครับ พระรุ่นนี้น่าใช้จริงนะครับเพราะว่า หนึ่งเจตนาการสร้างดีสองนะครับ มวลสารดีนะครับ สามพิธีใหญ่ ครบสูตรนะครับในการแขวนพระองค์นี้ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับเป็นพระที่น่าแขวนอีกหนึ่งองค์ มีกล่องเดิมพร้อมกล่องเดิมนะครับสำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับผมองค์นี้ ผมเปิดราคานะครับองค์นี้ไว้ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจโทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพ พร้อมส่งด่วนนะครับ แล้วก็นะครับมีพระเครื่องในช่องนะครับอีก มากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปนะครับรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแล้วก็ กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ